อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ไหนเปาเปาเกิดอะไรขึ้น
สภาพ เพิ่งตื่นโอ้โห
โอ้โหไหนไหน
ตายตายตาย
อะไรอะไรมันตื่นตาตื่นใจอะไร
มากเลยปากกลมเลย
หูเลยเหรอหูยังไง หูยังไง
อู้ปากแหลมเลย
อะไรอะไรหูอะไรคะ
อู้อย่างแรง
ตื่นขึ้นมาแล้วนึกว่าหงุดหงิดอะไรที่ไหนได้เห็นของเล่น
ดู
อ๋อ
นมโผล่ไปแล้ว
แล้วก็เลยจะเอา
แล้วเราก็ไม่เอาขึ้นจากนั่นใช่ไหมเราก็ให้นอนอยู่นั่นแหละ
ใช่
ว้าว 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 เอาเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยคุณแม่
แล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นไก่นะชี้อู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 ้
ว้าวอะไร เหรอ
รู้อย่างนี้ตื่นมาตั้งนานแล้ว หวัดดีค่ะพี่เขายังหวัดดีค่ะเขาก่อนหวัดดีค่ะเลย หวัดดีค่ะเขาก่อนสวัสดี
อู้เลยเหรอ
สวัสดี
นมโผล่แล้ว
โชว์เซ็กซี่เหรอ โชว์เซ็กซี่ลูก ไปยังอู้ ตื่นตาตื่นใจไปหมด ตื่นตาตื่นใจไปหมด โอ้ อู้ไปไปทุกคนไปกันเถอะ อะไรก็ไม่รู้เปล่าๆเนี่ยงงไปหมด
เออ
อู้ไหนอู้ไหนอีกอู้ไหนอีก ก็อู้อันนี้ก็อู้
อันนี้ก็อู้อันนั้นก็อู้ อ๋ออันนั้นก็อู้
อันนี้ก็อู้อันนี้ก็อู้อันนี้อู้ไหมอันนี้อู้ไหม
เรามาที่ Toys R Us นางก็ ตื่นเต้น มีขี้ฝุ่นหรือเปล่าลูกหมา เออ
เอาไหนบี้บอกว่าทั้งตึกมันมีแต่ของเด็กไม่มีอ่ะใช่ตึกนี้หรือเปล่า
แต่ไม่ใช่จุดนี้แล้วมั้งเพราะพี่บอกมีหนังสือด้วยนะพี่บอก
แต่เขาบอกว่าเขาบอกแต่เขาบอกมีหนังสือมีอะไรด้วยถ้างั้นคงไม่ใช่ตึกนี้
อืมไม่ใช่อ่ะ
เอ๊ะ เราไปตึกเราไปตึกกันค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้เขาคงไม่บอกว่ามันมีของเล่นเป็นอะไร
ใช่ใช่ อุ้ยนี่มันมีแต่ปลาให้ดูเต็มเลยอ่ะ
ไหนคะ
ข้างใน
มันเหมือนมันปิดเลยเนาะ
อ่ะ มันปิดแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีปลาเข้าไปดูได้ไหมเนี่ย
ล้าง
โอ้อะไรลูกโอ้โอ้ โอ้ใจปลาไม่ต้องตะโกนเรียกลูก
ไหน
ขนาด
ตะโกนเรียกปลา
ทำไม อันไหนปลาอยู่ไหน
นู่นเห็นอยู่ข้างในเมื่อกี้
นี่ขนาดวันอาทิตย์
อ๋อ
โอ้
เนาะ
เขาไม่ออกกันมั้ง
เงียบไม่แบบเหมือนล้างไปแล้วไง
ไม่หรอกเขาอาจจะแบบ
ไปเดี๋ยวไว้ต้องถามพ่อว่าตึกไหนตึกเด็กเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน
แอร์อาร์มันเปิดที่ไหนก็ไม่เห็น work เลย
โอเค
ไม่ได้สังเกตดู ไอยังไม่ work เลย
ไหนพ่อบอกมีหนังสือเยอะแม่ไม่เห็นจะเจอเลย